บทที่สิบสี่คุณนายดวงสุดา พระโบเฮียวกับนายจ่อยมาถึงกุฏิท่านพระครูก่อนเวลาแปดนาฬิกา เล็กน้อย นางสาวจุกเตรียมพานดอกไม้ธูปเทียนรออยู่แล้ว หล่อนมากับแม่ชีวัยกลางคนซึ่งนายจ่อยไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน แม่ชีก้มลงกราบพระบัวเหียวสามครั้ง และนางสาวจุกก็ทำตาม จุกมารอที่นี่นานแล้วหรือ นายจ่อยถามคู่มั่น หล่อนดูแปลกตา เมื่ออยู่ในชุดแม่ชี แม้จะไม่ได้โกนผมก็ตาม ก่อนหน้าพี่จ่อยนิดเดียวเองจ้ะ หญิงสาวตอบ พระบัวเหียวดูคู่มั่นของนายจ่อย ตั้งข้อสังเกตว่า ปากของหล่อนสีชมพูเรื่อๆไม่ยักก็เป็นสีแดงเหมือนปากโยมผ่องพันกับโยมวันวิไล สาวเมืองกรุงกับสาวบ้านนอกคงจะต่างกันตรงสีของปากนี่เอง แต่ถึงอย่างไร คุณโยมสองพี่น้องก็สวยกว่า ท่านคิดเองสรุปเองเสร็จสับ หลวงพี่อย่ามองคู่มั่นผมนานนักสิ หึงนะ นายจ่อยเย้า อ้าว คู่มั่นคุณหรอกหรือ ก็ไม่แนะนำ และอาตมาจะรู้ได้ยังไง พระโบเหียวเย้าบ้าง ก็ใครจะไปทราบล่ะครับว่าหลวงพี่ไม่รู้ หลวงพี่ฉลาดปราดเปรื่องออกจะตายไป ไม่น่ามาตกม้าตายตอนจบเลย นายจ่อยเปรียบเทียบไปคนละเรื่อง อ้าว นี่จะจบแล้วหรือ ก็ยังไม่ทันได้ออกแขก ไงจะลาลงเสียแล้วล่ะ พระบัวเหียวอุตส่าห์โต้ตอบให้เข้าเรื่อง นางสาวจุกมองหน้าคู่มั่นทีหนึ่ง มองหน้าพระทีหนึ่ง ออกสงสัยว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรกัน นึกได้ว่ายังไม่ได้แนะนำให้นายจ่อยรู้จักแม่ชี จึงพูดขึ้นว่า พี่จ่อยจ๊ะ นี่แม่ชีเจียน ที่หลวงน้าให้ฉันไปอยู่ด้วย เป็นหัวหน้าสำนักชีของวัดนี้ นายจ่อยยกมือไหว้ พรางออกปากฝากฝัง ผมขอฝากคู่มั่นด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกจ้า สมชายเขาบอกฉันแล้ว ว่าหนูจุกเขาเป็นคู่มั่นของหลาน เป็นหลานชายหลวงพ่อ แม่ชีเรียกท่านพระครูว่าหลวงพ่อ เช่นเดียวกับคนอื่นๆเรียก แม้เธอจะแก่กว่าท่านหลายปีก็ตาม แม่ชีมาอยู่วัดนี้นานแล้วเหรอครับ นายจ่อยถาม สมัยที่เขาเป็นเณรอยู่ที่วัดนี้ มีชีอยู่ที่วัดรวบเดียว คือแม่ชีก้อนทอง เข้าปีที่หกแล้วจ้ะ ฉันมาจากวัดบ้านใต้โน้น พูดพลางชี้มือไปทางทิศใต้ของวัด และทำไมย้ายวัดเสียล่ะครับ โอ้ย ไม่ย้ายยังไงไหว ทั้งพระทั้งเณรขาดระเบียบวินัย ศีลขาด ศีลพร่อง จนแทบไม่เหลือ ข้างฝ่ายแม่ชีด้วยกันก็อิจฉาตาร้อน ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เว้นแต่ละวัน หาความสงบไม่ได้ แม่ชีเล่า นายจ่อยแอบคิดในใจว่า เอาอีกแล้ว รายการตำหนิพระอีกแล้ว เฮ้อ ไม่เข้าใจเลยว่าสมัยนี้ ท่านคิดยังไงกัน ถึงได้ทำให้คนเขาว่าอยู่เรื่อย ฉันก็เลยมาขออยู่กับหลวงพ่อวัดนี้ พาเพื่อนชีมาด้วยอีกสามคน หลวงพ่อท่านให้พวกฉันอยู่บนศาลา สองปีต่อมาท่านถึงสร้างสำนักชีให้ ก็ค่อยๆเป็นสัดเป็นส่วนหน่อย ตอนนี้มีแม่ชีอยู่ราวๆสักสิบคน แม่ชีชี้แจง และเป็นไง พระวัดนี้ดีหมดทุกรูปไหม นายจ่อยตั้งใจจับผิดพระวัดนี้ โดยเฉพาะองค์ที่ชื่อบัวเหียว ถ้าหลวงพ่อแล้วก็ดีไม่มีทิฏฐิ แต่รูปอื่นๆฉันก็ไม่รับประกัน แม่ชีแบ่งรับแบ่งสู้ โยม อาตมาก็ไม่ได้ทำเสียหายอะไรนะโยม พระบัวเหียวร้อนตัว ก็ดีแล้วนี่คะ จะได้อยู่นานๆ ขืนทำเสียหาย มีหวังถูกสั่งย้ายวัด แม่ชีพูดตรงไปตรงมา พระใหม่เลยนิ่ง ท่านพระครูลงมาเวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ทุกคนที่นั่งณที่นั้น ต่างก็ทำความเคารพ ยังไม่ทันที่พระจะได้พูดจาทักทายผู้ใด อคันตุกะสามคน เป็นสตรีสอง บุรุษหนึ่ง ก็พากันคลานเข้ามา ท่าคลานของคนอายุน้อยที่สุดนั้น ดูตุ้มตาตุ้มตุ้ย เนื่องจากว่าเจ้าตัวน้ำหนักมาก หล่อนกราบท่านพระครูสามครั้ง และบอกบุรุษกับสตรีสูงอายุที่มาด้วยว่า เตี่ยจ้าแม่จ้า นี่ท่านพระครูไง กราบท่านซะสิ บิดามารดาทำตามคำสั่งของบุตรสาว และสตรีผู้นั้นก็กล่าวขึ้นว่า หลวงพ่อจำหนูได้หรือเปล่าคะ หล่อนแทนตัวเองว่าหนู ทั้งที่อายุอานามแก่กว่าท่านพระครูถึงสามปี จำได้สิคุณนายดวงสุดา ท่านผู้ว่าไม่ได้มาด้วยหรอกหรือ ท่านถามถึงสามีคุณนายซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่ได้มาค่ะ หนูมาจากท่าพระ ไปรับเตี่ยกับแม่มาเข้ากรรมฐาน เตี่ยชื่อเสงค่ะ คนเขาเรียกกันว่าเท่าแก่เสง ส่วนแม่ชื่อกิมง้อ หล่อนแนะนำดีจริงอุตส่าห์พาพ่อแม่มาสร้างกุศล ลูกดีๆอย่างนี้หายากนะเท่าแก่นะ ท่านพูดกับเท่าแก่เสง ฝ่ายนั้นยิ้มพรางพยักหน้ารับ แล้วคุณนายจะให้พ่อแม่อยู่กี่วันล่ะ ท่านถาม เจ็ดวันค่ะ หรือเตี่ยกับแม่ว่าไง หล่อนถามความเห็นจากบิดามารดา ตามใจลือ จะให้เตี่ยอยู่กี่วัง ก็แล้วแต่ลือ เท่าแก่เสงตอบ เขาไม่เคยขัดใจบุตรสาว ไม่ว่าหล่อนจะทำอะไร เขาทำได้ทั้งนั้น ก็มีลูกสาวอยู่คนเดียวอุตส่าห์ทนุถนอมมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น และหล่อนก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องผิดหวัง ความรู้ก็จบถึงมหาวิทยาลัย ฐานะก็เป็นถึงคุณนายผู้ว่าราชการจังหวัด และที่สำคัญที่สุดก็คือ หล่อนมีหลานชายหัวแก้วหัวแหวนให้เขาถึงสี่คน คนโตเรียนหมอใกล้จบแล้ว งั้นก็ลองอยู่สักเจ็ดวันก่อนถ้าชอบแล้วค่อยอยู่ต่อ ลูกสาวสรุป เมื่อไรคุณนายจะมาเข้าบ้างล่ะ ท่านพระครูถาม คุณนายดวงสุดามาที่วัดนี้บ่อย มาทำบุญบ้าง ฟังเทศบ้างแต่ก็ยังไม่เคยเข้ากรรมฐาน หนูยังไม่ว่างเลยค่ะหลวงพ่อ เดี๋ยวก็ต้องเตรียมจัดงานหาเงินช่วยกาชาด เอาไว้ให้คุณเอี่ยมปลดเกษียณแล้วค่อยพากันมาเข้า หล่อนหมายถึงสามี ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด อาตมาว่ามันจะไม่อย่างนั้นน่ะสิ พอถึงเวลานั้นเข้าจริงๆก็จะมาบอกว่า ต้องเลี้ยงหลาน มีหลายรายเชียวที่อาตมาชวนแล้วมาไม่ได้ เช่นอ้างว่าลูกยังไม่โต พอลูกโตก็มาไม่ได้เพราะต้องเลี้ยงหลาน พอหลานโตไม่ทันได้เลี้ยงเหลนก็กลับบ้านเก่าแล้ว ก็เลยไม่ได้บุญได้กุศลติดตัวไป อาตมากลัวคุณนายจะเป็นเหมือนเขาน่ะสิ ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือนแน่ๆ หนูกับคุณเอียนสัญญากันไว้แล้วค่ะว่า จะไม่ยอมเลี้ยงหลานเด็ดขาด ลูกใครใครก็เลี้ยงเอาเอง อ๋อ คุณนายเลี้ยงลูกเองว่างั้นเถอะ คราวนี้คุณนายยิ้มเขินๆ กล่าวแก้ว่า ก็เตี่ยกับแม่เขาเห่อหลาน ไม่ยอมให้หนูเลี้ยงสักคน เขาคงสงสารหนูสงสารหลานที่ต้องระหกระเหินย้ายตามคุณเอี่ยมไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ ก็เลยเหมาไปเลี้ยงซะทั้งหมด ฉันเลี้ยงลูกคนเดียวมันไม่ทันเบื่อก็เลยเลี้ยงหลานเสียเบื่อเลยค่ะ คุณกิมง้อพูดบ้าง เธอพูดไทยชัดเจนกว่าผู้เป็นสามี เพราะเพื่อนฝูงของเธอเป็นไทยเสียส่วนใหญ่ ประเดี๋ยวมีหลานของลูกมาให้เลี้ยงก็เลยหายเบื่อมั้ง ท่านพระครู หมายลองใจ ไม่หายหรอกหลวงพ่อฉันสัญญากับเตี่ยหนูดวงไว้แล้ว ออกจากวัดไป เราจะปฏิบัติกรรมฐานกันทุกวัน งานการก็เลิกทำ เราสบายแล้วเก็บหอมรอมริบไว้มากพอสมควร ในวัยชราก็จะหาบุญหากุศลใส่ตัวไปเป็นเสบียงในชาติหน้าที่ฉันได้ดิบได้ดีในชาตินี้ ก็คงจะเพราะทำบุญมาดี ก็ต้องทำดีต่อๆไปอีกเป็นการเติมเสบียงเข้าไว้ คุณกิมง้อจารนัย แม้แจ๋วจริงๆ ความคิดของอาม่านี่แจ๋วแจ๋ว ท่านพระครูชมเปาะ ท่านมักจะเรียกสตรีอายุแก่กว่าท่านว่า อาม้า นานๆอาตมาจะเจอคนแบบนี้สักคน ที่เห็นเห็นนะ ประเภทไม่ยอมละ ไม่ยอมวางแทบทั้งนั้น เมื่อวานมาหาอาตมาคนหนึ่งหน้าตาเศร้าหมองมาเชีย ถูกเมียยักยอกเครื่องเพชรหนีตามหนุ่มไป ก็จะไม่ให้หนีได้ยังไงล่ะ ตัวเองอายุเจ็ดสิบ เมียเพิ่งจะยี่สิบแปด อาตมาเคยเตือนแล้วเขาก็ไม่เชื่อ มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เอาละไหนๆก็พูดมาแล้วก็จะเล่าให้ฟังเสียเลย ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะ และท่านก็ออกตัวว่า นี่อาตมาไม่ได้เอาเข้ามานินทานะ เพราะไม่ได้ออกชื่อออกเสียง ที่เล่าเพราะอยากจะให้เอาไปคิดเป็นการบ้าน ว่ากรรมดีกรรมชั่วมันมีจริงๆท่านหยุดทบทวนเรื่องราวประเดี๋ยวหนึ่ง และจึงเริ่มต้นเล่า คนนี้เขาเป็นนายพล จะเป็นพลโท หรือว่าพลเอกอาตมาจำไม่ได้เสียแล้ว เขาเคยมาหาอาตมาครั้งแรกเมื่ออายุห้าสิบแปดปี ก็สิบสองปีมาแล้ว มาถึงก็บอกหลวงพ่อผมจะแต่งงานอีกได้ไหม อาตมาก็ถามว่าตอนนี้อายุเท่าไรห้าสิบแปด แล้วเจ้าสาวล่ะ สิบหกเขาสวยเป็นลูกสาวจ่าลูกน้องผมเอง พ่อแม่เขายินดียกให้ นายพลเขาเล่าให้อาตมาฟังอย่างนี้ อาตมาก็ตั้งสติกำหนดเห็นหนอ เห็นอะไรหมดรู้ไหม ท่านถามพระบัวเหียว เห็นกฎแห่งกรรมใช่ไหมครับ พระบัวเหียวตอบแบบย้อนถามอีกทีหนึ่ง ถูกแล้ว อาตมาก็ได้ทราบว่าท่านนายพลผู้นี้ มีอกุศลกรรมติดมาแต่ชาติก่อน โดยเฉพาะเรื่องผิดศีลข้อกาเม จำไว้นะ คนที่ผิดศีลห้าน่ะต้องรับกรรมทุกคน คือถ้าผิดศีลมาจากชาติก่อน ชาตินี้ต้องมารับกรรม อาตมาวิจัยมาแล้ว ถูกต้องแน่นอนไม่ผิดพลาดเลย เป็นต้นว่าคนที่มีปาณาติบาตติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากชาติก่อน มาชาตินี้เลยต้องอายุสั้น ถึงจะเกิดมาสวยมารวยยังไงก็อยู่ไม่นาน ต้องตายตั้งแต่อายุยังไม่ถึงครึ่งคน พวกอทินนาทาน ติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีทรัพย์สินเงินทองก็จะต้องถูกเขาลักขโมย ถูกโกง ถูกปล้น เรียกว่าทรัพย์อยู่กับตัวไม่ได้ มันร้อน เพราะเคยไปลักขโมยของคนอื่นเข้ามา พวกที่กาเมสุมิจฉาจารติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเมียเป็นผัว ต้องเป็นของคนอื่นเขาหมด คือมีเมียเมียก็มีชู้ มีผัวผัวก็มีเมียน้อย มีเมียน้อยก็ดีนี่ครับหลวงพ่อ ผมว่าดีกว่ามีเมียมาก พระบัวเหียวอดที่จะขัดคอไม่ได้ ท่านพระครูจึงแกล้งว่า มีเมียน้อยในที่นี้แปลว่ามีเมียมาก แล้วมีเมียมากในที่นี้แปลว่าอะไรล่ะครับ อ้าว ก็แปลว่า มีเมียน้อยน่ะสิ ทำฉลาดน้อยไปได้ คราวนี้พระหนุ่มจึงสงบปากสงบคำลงได้ ท่านพระครูจึงเล่าต่อ ส่วนคนที่มีมุสาวาทติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ มักถูกเขาหลอก และพูดจาอะไรก็มักจะไม่มีคนเชื่อถือถ้อยคำ สำหรับข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญมาก เพราะกรรมมันตกทอดไปถึงลูก คือคนที่ทำผิดศีลข้อห้า ถ้าติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ รับรองได้ว่า มีลูกกี่คนกี่คนปัญญาอ่อนหมด ถ้าไม่ถึงกับปัญญาอ่อนก็ไม่ฉลาด เรียนไม่ถึงขั้นปริญญา นี่อาตมาวินิจฉัยหมดแล้ว ทีนี้มาต่อเรื่องนายพล อาตมาก็เห็นว่า ขอประทานโทษเถอะนะคะหลวงพ่อ หนูยังไม่เข้าใจเรื่องศีลข้อสุดท้าย ว่าทำไมกรรมจะต้องตกถึงลูก แปลว่าทำกรรมแทนกันนะสิคะ คุณนายดวงสุดาถามขึ้น ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคุณนาย เราทำกรรมแทนกันไม่ได้ แต่มันเป็นเรื่องของกรรมจัดสรร คือคนที่เกิดมาปัญญาอ่อนนั่นน่ะ ก็เพราะตัวเขาทำกรรมมาเอง ไม่ใช่พ่อแม่ทำให้ แต่กรรมมันจัดสรรให้ไปเกิดกับคนที่ผิดศีลข้อห้า มันก็เลยดูเหมือนว่า ทำกรรมแทนกัน แต่ที่จริงไม่ใช่ กรรมมันเพียงแต่ไปจัดสรรให้ไปประจวบกันเข้าเท่านั้น พูดอย่างนี้คุณนายพอจะเข้าใจหรือยัง พอเข้าใจค่ะ นิมนต์หลวงพ่อเล่าเรื่องในพลต่อเถอะค่ะ คุณนายพูดพร้อมกับประนมมือขึ้น นิมนต์ ท่านพระครูจึงเล่าต่อ อาตมาก็ว่าในพลท่านผิดศีลข้อสามติดมาจากชาติก่อน ในชาตินี้มีเมียห้าคนก็หนีตามชู้หมด อาตมาจึงแกล้งลองใจโดยถามว่า แล้วภรรยาท่านว่ายังไงล่ะ เขาจะยอมให้แต่งงานกับเด็กคราวลูกคราวหลานหรือไง ท่านก็โกหกอาตมาบอกว่าภรรยาหย่ากันแล้ว แล้วก็บอกด้วยว่า ภรรยาคนเดียว กำลังจะแต่งงานคนที่สองที่อายุ สิบหกเนี่ย อาตมาเลยพูดตรงๆว่า ท่านอย่ามาโกหกเลย ภรรยาท่านหนีตามชู้ไปใช่ไหมอ่ะ ท่านมีภรรยามาแล้วห้าคน ล้วนแต่หนีตามชู้ไปหมด ต้องพูดความจริง อาตมาถึงจะคุยด้วย ถ้าโกหกก็เลิกคุยกัน ในที่สุด ท่านก็ยอมรับว่าใช่ แล้วก็ถามอาตมาว่า รู้เรื่องของท่านได้อย่างไร ใครมาเล่าให้ฟัง อาตมาก็บอกไม่มีใครเล่าหรอก อาตมารู้เอง ท่านก็ศรัทธา ถามว่าอยากแต่งงานกับเด็กคนนี้ ขอให้อาตมาช่วยดูให้ด้วย ว่าจะอยู่กันยืดไหม อาตมาก็บอกว่าอย่าแต่งเลยเพราะท่านมีกรรมข้อกาเมสุมิจฉาจารติดมา ถ้าแต่งก็ต้องเป็นเหมือนคนอื่นๆอีก ท่านก็บอกให้อาตมาช่วย อาตมาบอกไม่สามารถฝืนกฎแห่งกรรมได้ และขอร้องให้ท่านเลิกล้มความตั้งใจ แต่ท่านไม่เชื่อ กลับไปแต่งงานจนได้ แต่งงานได้สองปีก็เกษียณ ผู้หญิงเขาก็มีชู้ ท่านไม่โกรธ เพราะรู้ว่ามันเป็นกฎแห่งกรรม ที่ผู้หญิงเขาทนอยู่กันก็เพราะอยากได้สมบัติ จะรอให้ผัวตายว่างั้นเถอะ อยู่มาสิบสองปีนายพลก็ยังไม่ตาย เขาก็เลยขนเครื่องเพชร แล้วก็ของมีค่าอื่นๆนี้ไปอยู่กับชู้เสีย นายพลก็เสียใจ นึกถึงอาตมาขึ้นมาได้ก็อุตส่าห์มาหา มาปรับทุกข์ แต่อาตมาก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก ชวนแหบมาเข้ากรรมฐานก็ไม่ยอม นี่แหละ ฟังเอาไว้แล้วก็เก็บไปคิดเป็นการบ้าน ฟังเรื่องในพลแล้ว ผู้ที่นั่งณที่นั้นก็ต่างพากันสลดใจ ขณะเดียวกันก็คิดว่าพวกตนโชคดี ที่มีโอกาสมาเข้ากรรมฐาน และนี่คุณนายจะกลับเลยหรือหรือว่าจะค้างวัดสักคืนสองคืน ท่านพระครูถามคุณนายดวงสุดา กลับเลยค่ะ คนขับรถเขารออยู่ เดี๋ยวจะให้เขาขนเสื้อผ้าของเตี่ยกับแม่มาให้ หลวงพ่อจะให้พักที่ไหนคะ โยมผู้หญิงให้พักกับแม่ชีส่วนโยมผู้ชายพักกุฏิพระบัวเหียว คุณนายไม่ต้องห่วงอาตมาจัดการให้เรียบร้อย เมื่อกี้หลวงพ่อ บอกแม่ของคุณนายว่า เท่าแก่กับอาม้า ไงมาเปลี่ยนเป็นโยมผู้หญิงโยมผู้ชายซะละครับ พระบัวเหียวคิดจะถามท่านพระครูอย่างนี้ หากก็เกรงว่าจะถูกท่านย้อนให้ต้องอับอายขายหน้า จึงเพียงแต่คิดเท่านั้น คุณนายดวงสุดาหยิบซองสีขาวออกมาจากกระเป๋าถือเพื่อถวายแด่ท่านพระครู หนูขอถวายปัจจัยเป็นค่าอาหารเลี้ยงพระเณร และผู้เข้ากรรมฐานค่ะ ท่านพระครูยื่นผ้ากราบไปรับประเคน คุณนายประเคนเสร็จจึงกราบสามครั้ง พร้อมกล่าวลา ก่อนลุกออกไป ได้หันไปพูดกับบิดามารดาว่า หนูไปละค่ะ ขอให้เตี่ยกับแม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอย่าเกเรนะคะ แล้วอย่าลืมแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญให้หนูด้วย พระบัวเหียวรู้สึกว่าคุณนายสอนแม่ราวกับสอนลูก ก็เลยชักสงสัยใครเป็นพ่อแม่ ใครเป็นลูกกันแน่ คุณนายลุกออกไปสักประเดี๋ยวคนขับรถก็นำกระเป๋าเสื้อผ้าสองใบ มาส่งให้เถ้าแก่เสงกับภรรยา แล้วจึงกลับออกไป ท่านพระครูให้สองสามีภรรยา ขึ้นกรรมฐานพร้อมกับนายจ่อยคู่มั่น โดยมีแม่ชีเจียนเป็นผู้กล่าวนำ ให้คนทั้งสี่กล่าวตาม ขึ้นกรรมฐานแล้ว ท่านพระครูจึงแนะแนวทางแก่คนทั้งสี่ว่า ก่อนที่จะเริ่มต้นปฏิบัติ จำเป็นจะต้องรู้ปริยัติสักเล็กน้อย พอเป็นเขา นั่นก็คือจะต้องเข้าใจความหมาย คำว่าจิตอารมณ์และสติเสียก่อน เพราะสามคำนี้มีความสำคัญมาก ไหนพระบัวเหียวช่วยอธิบายหน่อยสิว่า จิตคืออะไร จิตคือธรรมชาติรู้อารมณ์ครับ พระผู้บวชใหม่ตอบ แล้วอารมณ์คืออะไร แม่ชีเจียนช่วยอธิบายสู่กันฟังหน่อยเป็นไร ท่านถามแม่ชีเป็นการทดสอบไปในตัว อารมณ์คือสิ่งที่จิตไปยึดเหนี่ยวค่ะ แม่ชีตอบ ถูกแล้วอารมณ์ในที่นี้ จึงแตกต่างจากความหมายที่ใช้กันโดยทั่วไป เพราะหมายถึงอารมณ์หกซึ่งได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วก็ธรรมารมณ์ โยมสองคนพอจะเข้าใจที่อาตมาพูดไหม ไม่เข้าใจ เท่าแก่เสงตอบพร้อมกับสายหน้าส่วนคุณกิมม้อเพียงแต่ยิ้ม ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ปฏิบัติมากๆแล้วก็จะรู้เอง ท่านให้กำลังใจ รู้ว่าผู้มีอายุสองคนนี้ต้องทำได้ และจะก้าวหน้ากว่าคนหนุ่มคนสาวที่นั่งทำตาปริบๆอยู่ต่อหน้าท่านเสียอีก เอาละเมื่อเข้าใจความหมายของจิตและอารมณ์ดีแล้วทีนี้ก็มาทำความเข้าใจกับคำว่าสติ สติแปลว่าความระลึกรู้ สติทำหน้าที่ผูกจิตไว้กับอารมณ์ ในพระสูตรให้ความหมายของสติว่าเป็นเครื่องผูกจิต ทำไมถึงต้องผูกจิตไว้ล่ะคะหลวงนา นางสาวจุกถาม นายจ่อยก็คิดจะถามเช่นเดียวกัน พอดีคู่มั่นถามขึ้นก่อน การที่ต้องผูกจิตก็เพราะจิตมันไม่อยู่นิ่ง มันซัดสายไปหาอารมณ์นั้นอารมณ์นี้อยู่ตลอดเวลา การจะฝึกจิตให้ตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียว จึงต้องเอาสติมาผูกมันไว้ เหมือนเวลาเราจะฝึกวัว เราก็ต้องใช้เชือกผูกวัวไว้กับหลัก ให้มั่นเสียก่อน จึงจะฝึกสติได้ สติจึงเปรียบเหมือนเชือก จิตก็คือวัว ส่วนอารมณ์ก็คือหลัก สติทำหน้าที่ผูกจิตไว้กับอารมณ์ ก็เหมือนเชือกทำหน้าที่ผูกวัวไว้กับหลัก ทีนี้พอจะเข้าใจหรือยัง เข้าใจครับหลวงนา เข้าใจแจ่มแจ๋วเลย คราวนี้คนเลี้ยงวัวรีบตอบ โยมสองคนล่ะ พอจะเข้าใจที่อาตมาพูดบ้างไหม ท่านถามบิดาของคุณนายดวงสุดา พอจะเข้าใจค่ะ คุณกิมง้อตอบขณะที่เท่าแก่เสงพยักหน้า จากนั้นเจ้าของกุฏิจึงขึ้นไปเขียนหนังสือต่อยังชั้นบนของกุฏิ แม่ชีเจียนพานางสาวจุก และคุณกิมง้อกลับไปฝึกเดินจงกรมที่สำนัก ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังวัด ท่านพระครูได้เคยเล่าให้แม่ชีฟังว่า เมื่อสิบกว่าปีก่อนนี้ ส่วนที่เรียกว่าหลังวัดเคยเป็นหน้าวัดมาก่อน เพราะการไปมาต้องอาศัยเรือมาขึ้นฝั่งที่หน้าวัด ต่อเมื่อมีการตัดถนนสายเอเชีย ผ่านหลังวัด ผู้คนก็หันมาใช้ถนนแทนเรือ หลังวัดจึงกลายเป็นหน้าวัดไปโดยปริยาย พระบัวเหียวสอนเดินจงกรมให้นายจ่อย และเฒ่าแก่เสงที่กุฏิท่านพระครูนั่นเอง เพราะกว้างขวางพอที่จะเดินได้ ครั้งละหลายๆคน ส่วนกุฏิของท่านนั้นมีเนื้อที่พอเดินได้เพียงคนเดียว คืนนี้ก็ต้องนอนกันถึงสามคน ก็คงจะอึดอัดอยู่สักหน่อย โชคยังดีที่เป็นหน้าหนาว ท่านพระครู ท่านสั่งให้สมชายนำหมอนและผ้าห่มไปให้เพิ่มแล้ว สาธิตวิธีเดินจงกรมให้เป็นตัวอย่างแล้ว พระบัวเหียวจึงให้คนทั้งสองเดิน เฒ่าแก่เสงตั้งอกตั้งใจเต็มที่ และเดินได้ถูกต้องตามที่ครูสอน ส่วนนายจ่อยจับจับจดจด สอนก็ยาก จนครูออกหนักใจ ก็พอจะมองออกว่าอุปนิสัยไม่มาทางนี้ หลวงพ่อท่านสอนไว้ว่า การทำความดีต้องฝืนใจ อาตมารู้ว่าคุณไม่ชอบ แต่ในเมื่อคุณตั้งใจที่จะทำความดีแล้ว คุณก็ต้องฝืนความรู้สึกให้ได้ ท่านพูดเป็นงานเป็นการ เห็นท่านเอาจริงเอาจัง นายจ่อยชักกลัว อีกอย่างก็ชักจะรู้สึกอายคนแก่ ที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาเดินอย่างขมักเขม้น เอาละวะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองตั้งใจทำดูหน่อยเป็นไร คงไม่ถึงตายหรอกนา นายจ่อยให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็เลยตั้งอกตั้งใจเดินเป็นอย่างดียิ่ง